สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เอ็มจะพามาย้อนรอยทีมดังในดวงใจกันค่ะ ก่อนเริ่มคลิปเอ็มก็มีเว็บดีๆนะคะ มาแนะนำทุกคนนะคะ เว็บ MM88 Arena นะคะ ระบบฝากถอนเนี่ยไวมากนะคะ ไม่ต้องรอนานกันเลยนะคะ หากใครสนใจอยากมี user อยากเป็นสมาชิกนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ด้านล่างนี้ หรือว่าสแกน QR code ที่ด้านล่างที่เอ็มแปะไว้ให้ได้เลยค่ะ และทีมที่เราจะมาย้อนรอยความสำเร็จจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ในวันนี้ก็คือสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะคะ เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ตั้งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ แข่งขันอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะคะ ลีกสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษเลยค่ะสำหรับการแข่งขันภายใต้ประเทศลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเลิศในลีกสูงสุด 19 สมัยค่ะ นั่นก็คือ FA Cup 7 สมัย ลีกคัพ 8 สมัย และ FA Community Shield นะคะ อีก 15 สมัย และในการแข่งขันในส่วนระดับนานาชาตินะคะลิเวอร์พูลเนี่ยก็ชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 6 สมัย ยูฟ่าคัพ 3 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 4 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก 1 สมัย สโมสรเนี่ยก่อตั้งในปีคศ 1892 นะคะ และได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกในปีต่อมา ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้สนามแอนฟิลด์นะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร และในช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ นั่นก็คือช่วงปีคศ 1970 ถึงปีคศ 1980 ค่ะ เมื่อบิลแชงคลีนะคะ บ๊อบเพสลีย์ โจเฟแกน และเคนนีแด็กลิสนะคะ พวกเขาเนี่ยนะคะได้พาทีมชนะเลิศสูงสุดถึง 11 สมัย และยูโรเปียนคัพอีก 4 ใบ ถ้วยนะคะ 4 ใบ ต่อมาเนี่ยลิเวอร์พูลนะคะก็ชนะเลิศในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัย ภายใต้การควบคุมทีมของราฟาเอลนะคะ และอีกหนึ่งคนนั่นก็คือเยอร์เกนคล็อปนะคะ ซึ่งคล็อปเนี่ยเขาก็สามารถนำทีมชนะเลิศในลีกสูงสุดในฤดูกาลปี 2019 ถึงปี 2020 นี้อีกด้วยนะคะ นับเป็นการชนะเลิศสูงสุด 19 สมัย และเป็นสมัยแรกของยุคพรีเมียร์ลีก โดยการชนะเลิศลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ 30 ปี และในปี 2019 นี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นสโมสรฟุตบอลที่ทำเงินได้มากที่สุดในโลกนะคะ ด้วยรายได้ประจำปี 604 ล้านยูโร แล้วก็เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับ 8 ด้วยมูลค่าที่สูงถึง 2.183 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีผู้สนับสนุนมากที่สุดในโลก และมีสโมสรคู่แข่งขันด้วยกันเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะคะ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันนั่นเอง ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เสื้อสีแดงและกางเกงขาสั้นสีขาว เป็นชุดการแข่งขันมาตั้งแต่ปีคศ 1896 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งตัวนะคะ เมื่อเล่นเป็นทีมเหย้าตั้งแต่ปีคศ 1964 ฉายาในภาษาอังกฤษของลิเวอร์พูลนะคะ นั่นก็คือ The Red นั่นเองนะคะ ส่วนฉายาที่ชาวไทยนิยมเรียกกันนั่นก็คือหงส์แดงนั่นเองนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยมีเพลงประจำสโมสรนั่นก็คือ You Never Walk Alone นะคะ ไปหาฟังกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกันนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ เอ็มจะมาเล่าประวัติแล้วก็ความสำเร็จของทีมไหนเนี่ย ก็อย่าลืมรอดูกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เอ็มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ